อะไรครับ หัวข้อต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของการลงสีชิ้นงานกัน ในการลงสีชิ้นงานมีหลายวิธีนะครับ เราจะมาดูวิธีแรกง่ายๆก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเลือกวัตถุที่เราจะทำงานก่อนนะครับ ว่าเราจะทำงานกับวัตถุชิ้นไหน ในกรณีนี้ผมมีวัตถุชิ้นเดียวนะครับ การลงสีให้เราดูที่เมนูทางด้านซ้ายมือบริเวณนี้ที่ผมขยับอยู่นะครับ จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกที่เป็นลูกบอลกับส่วนที่เป็นพื้นขาว ขอดูที่ลูกบอลก่อน แตะที่ลูกบอลที่ตอนนี้เป็นขีดฆ่าก่อนครับ พอแตะขึ้นมาจะมีหน้าต่าง Stroke Painting ตัวนี้ปรากฏขึ้นมา ใน Stroke Painting ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมสีนะครับ เอาง่ายๆก่อนเลย เราอยากจะถมสีลงไปให้กับวัตถุชิ้นนี้ อย่างเช่นผมจะเลือกเป็นสีฟ้านะครับ ตอนนี้พอเลือกเป็นสีฟ้าแล้วสีจะยังไม่ถูกใส่ลงไป แต่ถ้าเราเลือกสีมันจะมีการขยับของสีนิดนึง อย่าไปสนใจมันครับ มันเป็นแค่ preview ให้เราดูเฉยๆปล่อย ถ้าเราอยากถมสีลงไปเลย มันจะมีปุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Paint All ตัวนี้ที่ผมกระพริบให้ดูอยู่นะครับ Paint All แตะ Paint All หนึ่งครั้งนะครับพอแตะ Paint All หนึ่งครั้งเนี่ยตัววัตถุก็จะถูกถมสีลงไปทันทีนะครับ ซึ่งตัวสีที่ถูกถมลงไปจะเป็นทั้งวัตถุไม่มีส่วนที่ไม่มีสีเลยนะครับ ถ้าอยากเปิดสีขึ้นมาแตะที่วงกลมข้างล่างตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาดูในรายละเอียดกัน ในส่วนของการเลือกสีเราเลือกสีได้บริเวณนี้นะครับ เป็นตัวใส่ค่าสีว่าอยากให้สว่างมากสว่างน้อย หรือเฉดสีเข้มหรือไม่อ่อนเอ้ไม่เข้มไม่เข้มอย่างไร เลือกแม่สีได้จากตรงนี้นะครับ อยากให้อยู่เฉดสีไหน นอกเหนือจากนี้ยังสามารถกำหนดรูปแบบของพื้นผิวได้ด้วย อย่างเช่น metalness นะครับ ความเป็นโลหะ เพิ่มเข้าไปได้ แตะตรงนี้นะครับ แล้วเพิ่มความเป็น metalness ลงไป ก็จะได้วัตถุที่เป็นเหมือนโลหะนะครับ แบบนี้เนาะ ถ้าอยากได้ paint all ลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับนะหรือ roundness นะครับ ก็คือการสะท้อนนะครับ ความด้านผิวมันผิวด้านของตัววัตถุก็ปรับได้นะครับ ประมาณนี้ opacity ก็ได้นะครับ ต้อง active มันขึ้นมาก่อน จะให้วัตถุมีความโปร่งใสไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปซ้อนกับวัตถุอื่น มันก็จะมองทะลุได้นะครับ อันนี้ไม่ใช้ปิดไป อันนี้ก็จะเป็นการ fill สีนะครับ ทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งก็คือการระบายสีนะครับ ระบายแบบเฉพาะเจาะจงนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปิด metalness ไปก่อนนะครับ roundness ปิดไป paint all แบบนี้ปรับเป็นสีขาว paint all ทีนี้มาดูการระบายสีครับ ในการระบายสีธรรมดาทำอย่างไร อย่างเช่นเราจะเติมคิ้วเติมปากไล่ระดับโดยการ paint เหมือนกับเรา paint ลงบน Bluepastel นะครับ ขั้นแรกแตะที่ไอคอนนะครับที่เป็น brush แบบ paint ตัวนี้ครับ brush แบบ paint ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ แตะเลยครับพอแตะแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก่อนเลยก็คือ เราก็เอาเมาส์แตะลงไปบนชิ้นงาน ถ้าขณะนั้นเราเลือกสีใดไว้นะครับ อย่างเช่น ถ้าผมเลือกเป็นสี สีเหลืองแบบนี้นะครับ ถ้าเรา paint มันก็จะได้สีเหลืองออกมา แค่นี้เลยครับ ระบายสีง่ายๆ อยากให้หัวแปรงใหญ่เล็กเราก็ปรับหัวแปรงเอาตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นถ้าผมเลือกเป็นสีดำนะครับ เลือกเป็นสีดำนะ เพื่อจะระบายตาของตัวปลาวาฬแล้วก็ระบายเลยครับ ง่ายๆ แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับ เวลาเราระบายเนี่ยเฮ้ยสีมันไม่คม สีมันแตกๆ เพราะอะไร สาเหตุก็เพราะว่าตัว polygon ของวัตถุตัวนี้มันน้อย ลองเปิด Wide ดูนะครับ ตัวนี้เปิดดู polygon มันน้อย แล้วมันรองรับสีได้ไม่ยากไม่มากนะครับ มันค่อนข้างจะลำบาก ถ้าเราอยาก paint ลายแบบเนียบๆสวยๆ สีคมๆทำได้ง่ายๆเลยครับ ให้เราไปที่ตัว voxel ตัวนี้นะครับ Remesher เราเพิ่ม resolution เข้าไปเยอะๆเลยครับ อ่ะ สัก 800 ลอง Remesh ดู เพิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมลองระบายสีดูเห็นไหมครับ ความคมของหัวแปรงก็จะต่างกัน ยิ่ง polygon เยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งเก็บงานละเอียดได้มากขึ้นเท่านั้น เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะระบายสีได้ตามที่เราต้องการแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการระบายสีนะ ก็จะประมาณนี้ครับในหัวข้อของการระบายสี นอกเหนือจากนี้เราตั้งค่าเพิ่มเติมได้โดยการดูที่ panel ตรงนี้นะครับ ที่ผมกระพริบไว้ คลิกที่รูปแปรงทาสี เรามาเลือกสีที่เราต้องการได้ ปรับแต่งจากตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเราระบายมันก็จะลงไปตามนั้น สามารถปรับตั้งค่าสีได้หลากหลายนะครับ เหมือนกับเรียกจากด้านล่างนั่นแหละนะครับ ในหัวข้อของการระบายสีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็จบแค่เท่านี้ครับ ดูคลิปต่อไปต่อไปได้เลยครับ